สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Murder
อี เออ
วันนี้กับผมไว้ครับ
ปีค่ะ
แล้ววันนี้เราก็กลับมาเล่น Murder นะครับนานๆทีนะฮะตื่นเต้นดีมีคนแบบว่าหูย้อนไปดูคลิปเก่าเราแล้วก็แบบว่าพี่ไว้เมื่อไหร่จะมี Murder มาอีกครั้งหนึ่งพี่บีเมื่อไหร่จะมี Murder มาอีกใช่ไหม
อือฮึใช่ใช่
ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็กลับมาเล่นแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยๆนะโอเคไหม
สงสัยอยากเห็นความเหลี่ยมของเขา
โอ้เห็นชื่อก็ปวดกระบาลและ BBEE ชื่อแบบว่าไม่ไหวเลยปะเอาละฮะ
ก็ดีกว่า Elephant W11 แล้วกัน
หุยตื่นเต้นไม่ได้เล่นนานมากเล่นแล้วตื่นเต้นเลยด่านอะไรฮะเนี่ย Esther World โอเคครับไม่ได้เล่นกันนานนะครับแบบเหมือนจะมีการอัปเดตแล้วก็พร้อมกับแผนที่ด้วยนะครับอันดับแรกนะฮะก็การเล่น Murder ของเราก็ไม่ยากคือการวิ่งเก็บทองไปเรื่อยๆพอครบ10แท่งเมื่อไหร่ Innocent จะได้ธนู1อันเพื่อที่จะเอาไปฆ่าฆาตกรนะครับเธอตายแล้วอุ้ยอุ้ยฆาตกรเธอหลัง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 
ไหนไหนแป๊บนึงเด้อเด้ออย่า
หลัง เธอเร็วเร็วเร็ว
เด้ออย่า
เร็วเร็วนะ
เอออย่า อ้าว ไม่เห็นมีเลยเธอโคตรจะมั่ว
ก็เธอ AFK อ่ะ
ก็เธอโคตรจะมั่วเลย
นี่ไงล่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
เธอเป็นฆาตกรเหรอ
ไม่ใช่
เธอเป็นฆาตกร
มันคือ ไม่ใช่เอาโดนอ่ะมันไล่เขาเลยด้วยนะ
อ้าว เขาโดนยิงตายมาถึงก็ตายเลยเหรอไม่ได้อะไรฆ่าเธอเลยอ่ะ
โทษทีน้อง อุ้ยมีคนบอกห่อพวก spoil ห่อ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 
เป็นเรื่องปกติ B E ด้วยนะ
เราจะฆ่าให้หมดเลย
แล้วพิมพ์ชื่อครบเลยนะ B B E E มาด้วย
ฆาตกรที่แท้จริงมันต้องถือดาบไปเลยจะหลบซ่อนทำไม
จริงอ่ะ
จี
อ่ะโชว์เข้าไป
ดู โอ้ยมันกระตุกอะ
เรียบโอ้ย อาจารย์เรียบร้อยเรียบโอ้ยเราเสียแล้วยังไงไอ้โอ้โห
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยังไงเอ๊ะเอาโดนล้อมยังไงโดนล้อมหลังก็เข้าหน้าก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิ
อุ้ยเฮ้ยเจะเอ้ย
เอาดิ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 ผมอะ
เฮ้ย ได้เหรอ
ผมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนกับว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเธอ
ตื่นเต้นไหมไม่ได้เล่นนานใช่ไหม
ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไอ้เจ๊เละอุ้ยหูดาบชนดาบธนูชนธนูฮะโอ้โหเอาละครับ
อุ้ย
1-1 ฮะระหว่าง Murder กับ Innocent ยังไงโอ้โหผัดกันยิงผัดกันแลก ชึบชึบอะแยบแวบอะแวบแวบอะชึบปาดาบ โอ้โหเฉียวหัวยังไงเฮ้ยชึบ
โชะ
ยังไง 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 เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น
เอาไงดีมันก็กลัวเหมือนกัน
เวลาหมดถ้าแพ้เธอแพ้นะ
อย่าละเขาต้องลาละ เหนื่อยแล้วเนี่ย เขาต้องล่าละ
โอ้วนเสาวนกันใหญ่เลยอะ
ตึงเกมนี้ตึงเฉยเลยมาถึงก็ตึงเลยครับ
พัว
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย
รอเฉย
อ้า
หมดเวลา
ไม่ทันอ่ะไม่ไหว
โอเคเอาละฮะได้เล่นด่านใหม่ด่านนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมนะดูซิดูซิ เท่าที่ดูนั่นก็ไม่มีอะไรเลยนี่ดังนั้นก็ไม่ต้องเบรกเลยนี่
อันแน่อันแน่
ฮะจิบ ฮะจิบ
อุ๊ย
เธอระวัง อ้าวไม่ตกอ่ะโอ้โห
อย่าง
นึกว่าจะตกซะแล้ว
ทำไมแช่งเหรอ
เฮ้ยเธอระวังเขาเก็บไหมไม่ตกใช่ปะเขาเก็บเฮ้ยนั่นแน่ จะฆ่าฉันละสิ
เธอไปใหม่ดิไปใหม่ดิ
โอเค
ไม่ตกหรอก
อันแน่โทษทีน้องพี่เรียนมาพี่เรียนมา
แม่
เธอตรงนี้เขาว่ามันไม่ปลอดภัย
เธอ มีคนวิ่งตามเธอเขามีธนูด้วยคนนี้เขาน่าจะเป็น
ไหน
detective นะ เขาคือลูฟีหรือเปล่า
โอ้ ลูฟี่ไม่ใช่ฝี
อ๋อ เธอเขาได้ทอง9ก้อนแล้วนะเขาขาดก้อนสุดท้ายแล้วเขาจะได้ธนูแล้วนะ
เออเดี๋ยวเขาเบ่งให้อีกก้อนหนึ่ง
แบ่งไม่ได้นะมันขี้
อ๋อ
โอ้อะไรเนี่ย
ก็เหลืองๆเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเล็งเธอเขาเล็งเธอเขาบอกนี่มันนางหัวโล้นด้วยเป็นฆาตกรมาเกมที่แล้วนี่นะเฮ้ย เอาแล้วอะ
โถเอ้ย
ไม่ได้นานก็นึกว่าจะเจอคนเก่งๆนะโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ไหวเลย ด่านนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่ได้เนาะที่ Murder เขาไม่มี map ใหม่ๆมาให้เล่นเลยอะ เอ๊ะ มาถึงก็ detective โดนฆ่าตายเลยเหรอ
เฮ้ยลูฟี่เรียกให้ไปอ่ะเห็นป่ะมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
บ้านะ detective ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอเขาเก็บได้แล้วเขาเก็บธนูได้อ้าว โอเค
อุ้ย
เธอไปปะเนี่ย
เออเธอหัวบ้าหัวฟังเหรอหัวบ้า
เฮ้ยเอ้าทำไม หัวฟ้าเลยอ่ะเขายิงหัวฟ้าแล้วไม่หัวฟ้าไม่ใช่เธอ
เอ้า
เธอมั่ว หัวดำต่างหากโอ้ยเขายิงผิดคนโธ่
ลูฟี่เราจะต้องจัดการให้ได้นะ
ใช่ หวังว่ารูฟีนั้นจะทำได้
ฉันเชื่อ นาย นายปอน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงจะแตกไว้เฮ้ย
แหละ
ลูฟี่นายไม่เห็นระดาวอยู่ข้างหลังได้นะลูฟี่
เฮ้ยนี่ก็ด่านใหม่เธอ
เฮ้ยวู
ด่านใหม่เป็นแมกนูเซียม
ด่านใหม่ครับแมกโนเซียมอะไร museum หรือเปล่า
อืม
มันเขียนว่าวิลล่าน่าจะเป็นเหมือนอารมณ์บ้านหรือเปล่า
อุ้ย พูวิลล่าป้าป้า
ฮึบ
โหย อยากเป็นอีกจุง
เฮ้ย เฮ้ยเป็นบ้านด้วยเป็นบ้านวิลล่า Click to give Pluto Pool level to play
เฮ้ยมันแบบ จูปิเตอร์
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
บูชาเหรอ บูชาพลูโตเหรอ
อ๋อมันเหมือนไอ้แมงมุมนั่นไง
เล่น Murder นะครับสิ่งที่ต้องจำเลยคือห้ามอยู่กับที่ถ้าคุณอยู่กับที่เมื่อไหร่นั่นคือความตายจะมาเยือนดังนั้นวิ่ง อุ้ยอันนี้น่ากลัว
เฮ้ยเจอฆาตกรแล้ว
ไหน
หัวเหลืองหัวเหลืองทั้งตัว
เธอตายเหรอเฮ้ยมันมีห้องลับด้วย
ตายแล้ว มันเหลืองทั้งตัวเลยเธอมันไล่ฆ่าคน
เฮ้ย นี่เหรอหัวเป็ดเหรอ
เหลืองหมดเลยยิ้มด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ว่าแปลกๆ
ยิ้ม
เธออยู่ไหนอะ
ตายสิ
ไหนเขายังไม่เห็นตัวเหลืองเขาเห็นแต่เป็ดเฮ้ยเจอแล้ว วิ่ง
เชื่อหรือยังเธอลงมาเก็บธนูให้ได้
ไม่ได้ดูดิมันดักอยู่
ถ้าคุณจำได้ฆาตกรตาย
เฮ้ยจะไป เอาไงได้เฝ้าใช่ไหมเฝ้าใช่ไหม
มัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเลยมาแล้วธนูมาแล้ว ไหน ว้า
เออ
วเธอดูเขาขี่มาฮิกับกับฮิกับกับตึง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 
เธอสงสารม้า
ตึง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 เฮ้ยสงสารอะไรเขาตัวเล็กกว่าหมาอีกดูดี
ม้าเล็กกว่าเธอตั้งเยอะ
ๆอุ้ยด่านนี้
โอ้ยด่านนี้ที่คิดถึง
อุ้ยคิดถึง ไททานิกไททานิก
ดาดาดา
หวังว่าด่านนี้จะมีเปลี่ยนอะไรนะ
ดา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  ดาดาดา
โอ้ย ผมจะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะเอ้ยไม่ด่านหน้าอีกด่าน
ไหน
อามาพวกเรา อ้าวทำไมเขาเต้นไม่ได้อ่ะเอ้า
เธอมาจำให้ฉันหัวเดินไม่เคยเป็นมาก่อนฮะ
เดี๋ยว อ่ะจัดไปหัวร้อนเป็นอย่างไร
หัวลอยเป็นอย่างไร เธอ
มันหลอกตัดผมแล้วก็จากไปกระทิงกระทิงไม่สนใจ
เฮ้ยไอเสือขาวไอเสือขาวไอเสือขาวไอขาวทั้งตัวเลย
เฮ้ย เสื้อข้าว
มันฆ่าคนมันฆ่าคนมันอยู่ริมสระมันอยู่ริมสระ
ริมสระ
มันจะไปเวทีแล้วไปเวทีแล้วเธอจัดการมัน
ไหนอ่ะเขายังไม่มีธนูเลยธนูมีคนเก็บไปแล้วมั้ง
ทำไงดี
เธอตายแล้วเหรอ
ยัง
ไหนอ่ะ
ไอขาวทั้งตัวระวังนะ
เฮ้ย โอ
เจอยัง
้ มันจะฆ่าเขาแล้วเธอ
เข้าไปช่วยให้
My God อะ เฮ้ยยังไม่ทันได้กระดิกขาเลยตายซะแล้ว อ่อนนะเราอ่ะ
โอ้ ไม่ทันได้ยินคำว่าว้ายเลย กำลังจะเอ้า
โอเคด่านสุดท้ายแล้วไม่เป็นก็ไม่เล่นแล้วไม่มุนเลยไม่มุนเลย
แน่แน่ แน่เป็นหรือเปล่าทำเป็นแบบว่าไม่เป็นไม่เล่นละแต่สุดท้ายโอ้เป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นเธอเป็นอ้าเปล่านะ
อืม
ไม่ได้เป็นใช่ไหม ทำไมให้ดูแบบ เข้มเข้มเหมือนแบบต
หันหลังมาดิ
ึงๆฮะ
เขาตามเธอตลอดเลย
เอ้ย อย่านะเอ้ยอย่ามาแย่งเขาเก็บทองสิ
เขาไม่ได้สักก้อนเลยเพราะเขาตามเธอเนี่ย
เธอมาตามเขาทำไมล่ะ
เพราะเขาเธอน่าสงสัย
พระฆาตกรลืมหน้าที่แน่เลยเธอ
เฮ้ยว้า
เฮ้ยใครโกรธอ่ะโอ้โหใครโกรธอ่ะ
เธอ
ดีนะเขารอดมาได้
เธอคิดจะประกาศศึกกับเขาใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่ได้โกรธ
เขาเห็นเธอกด
เขาเพิ่งวิ่งมาเขาจะกดทำไมอ่ะเธอ
ตรงนี้ เขาเห็นเธอกดตรงนี้
เขาไม่ได้โกรธเขาหันไปมองว่าทำไมคันโยกมันร่วงลงมาอย่างนั้น
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
จริง คือยังไงอ่ะจะหมดเวลาแล้วนะฆาตกรลืมเล่นเหรอเขาว่าหัวมงกุฎนี่แน่เลยอ่ะ มันแปลกๆอ่ะมันวิ่งตามแปลกๆ
เฮ้ยเขาได้ยา potion น่ะ slowness อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงจริงด้วย
ไปป้า
อ้าว
เย
ใครเป็นอ่ะ
้ อ้าวเธอฆ่าใครอ่ะ
เขาไม่ได้ฆ่าใครเลย
อ้าว
อ้าวไม่ใช่หัวน้ำเงินหรออ้าว แล้วใครอ่ะ
อ่ะ
ใครยังไม่เห็นหน้าเลยตาสุดท้ายแล้วกันอ่ะให้ตาสุดท้ายอ่ะ
งง ว้าว
โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะหรือว่าเขาจะไม่เหมาะกับการเป็นคนไม่ดีนะ
เอางี้ เธอทำบุญเยอะไป
รอบนี้ทำไมอยู่ดีชมปกติเธอจะแบบเฮ้ย เอ๊ะเธอเป็นป่ะ
ชมก็ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ผิดปกติเวลาเล่นเกมพวกเนี้ยผิดปกติถ้าเธอทำอะไรแบบเนี้ย
ไม่ มั่ว
<laughs> เนี่ย พูดพร้อมฟันด้วยอ่ะชัดเลย อ้าวไม่ได้เป็นเหรอ
เออ
อ้าวแล้วพูดพร้อมฟันทำไมอ่ะ
พูดพร้อมฟันอะไรอ่ะทุกคนก็พูดพร้อมฟันทั้งนั้นแหละ
ก็คือเธอบอก ไม่เธอบอกมั่วแล้วมันก็เสียงฟันพอดีเลย
ก็มันพอดี
ไม่ เขาหัวชมพู
ยิงเลยยิงเลย
นี่ไง
นั่นนั่น
เนี่ยเขาหันไปยิงไม่ทันมันกระโดดลงมาก่อนนะ
นั่นไง โอ้คนตายเพียบเลย ว้า
เรียบร้อย
ขออีกด่านขออีกด่านขออีกด่าน
<laughs> ดูปากนี่จะโอ้โห เฮ้ย เซ็ง
โอ้ ไม่เล่นละ
<laughs> ใช่เกมนี้สุดท้ายไม่เล่นแล้วจริงไม่เป็นใจให้เราเป็น murder เลย
เฮ้ยเขาเจอ murder แล้ว
เขาก็เจอแล้วเรียบร้อยเขาตายแล้ว
ไหน เธอตายเหรอเขาจะตายไปพบเธอ
<laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
น่ะเหรอ
ได้เกมสุดท้ายอุ้ยโอกาสเป็น murder เขาต้อง 34% เนี่ยเหลือ 7% แล้วโอกาสเป็น murder เฮ้ย innocent ทั้งเกม
ตาย
ฆาตกรอยู่ข้างล่าง โอ้โหรัวเกิน
detective อยู่ข้างล่าง
detective อยู่ไหนไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงฆาตกร
ลองมาปา
เขาเจอแล้วปุ๊บแหละ เก็บธนูไม่ทัน เธอต้องจัดการได้เกเด้อ
ธนูอะ
มีคนเก็บไปปะ
ฆาตกร เลิก เล่นไม่เล่นแล้วไม่เป็นก็ได้ฆาตกรอะไม่เอาแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะฮะขอจบ Murder เพียงเท่านี้นะฮะรอบนี้ผมไม่ได้เป็น Murder เลยผมโคตรอยากเป็นเลยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เป็นนะครับก็ไม่เป็นไรฮะเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย